พี่น้องนี่ก็คือเครื่องสิปรุงสิแกงใส่หน่อไม้เนาะ ยอดบักบวบใหม่ๆเฮ็ดปวกแล้วก็หมักอือก็หรือว่าหมักอัน ยังแหละ <laughs> ผักทอง ผักขะแยง โอ้ยพี่น้อง ทุกอย่างมีแต่แนวใหม่ๆเด้อ ของใหม่ๆเก็บจากต้นเอาออกจากกอมาแกงใส่ปลาตัวพี่น้อง มาถ่ายกินน้ำวันนาลีเด้อ นี่ก็คือกกมักบวบหยอดมักบวบเนาะเก็บมาใส่ ตามกระเบือ นี่ก็คือจุดเน้นหนักในความแสบความนัวเนาะพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกปลาแดกตอนปลาแดกที่ว่าเฮ็ดไว้มากไว้เป็นเป็นประมาณ หนึ่งปี แสบแห้งอีหลีพี่น้องแสบจนบ่จักแนวว่า อ่าเด้อบัดนี้เด้อสิมาลวกใส่ปวดตัวเลยปลาแดก ถ้าใส่ปลาแดกบ่จำเป็นสิใส่เป็นนัวหลายก็ได้พี่น้องเป็นนัวใส่น้อยหนึ่งเพราะว่ามันนัวปลาแดกแล้วตวงตวงเฮ็ดตวงตวงปลาแดก น้ำยังบ่ฟดนะพี่น้อง อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ ไผได้กินน้ำวันนาลีมื้อนี้นะถือว่า <laughs> เริ่มแล้วพี่น้องมื้อนี้เริ่มฟดแล้ว สีสันหน้าตาขึ้นมาแล้วนี่ ของถ่ายแต่พดเนาะ ส่วนแสบนวลนี่แหละก็ถือว่าปรุงได้เป็น อืม ยังมาแสบคักแสบแน่แท้ บ่แม่นว่าอะไรพี่น้องเอ้ยแสบอีหลีหรอ ถ่ายแต่มันพด มาเด้อพี่น้องสีสันอยู่ทางนอกนั้นดีค่ะพี่น้องเขียวสดใสแต่ว่าอยู่ในโทรทัศน์บ่อยาก อุราซ้ำ อืมมาเด้อวันนี้เด้อมาจวดจวดน้ำกันเด้อ มาจวดจวดน้ำกันเด้อตอนกินสิไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อตอนกินเด้อขั้นตอนแล้วเขามาเบิ่งอยู่ในคลิป